โอ้ย โอ้ย เชิญแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ เป็นทีมเชียร์ของที่โรงเรียนทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ประมาณมอะไรกันนะคะเนี่ย
ม .1 ถึงม.5 ค่ะ
อ๋อม.1 ถึงม.5 นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้จะมาแสดงอะไรให้เราได้ดูคะ
วันนี้จะมาแสดงสแตนเชียร์ที่ผสมผสานวัฒนธรรมของภาคอีสานค่ะเอามาให้อยู่ในกับการแสดงสแตนเชียร์ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจ น่าสนใจ
ค่ะ
พร้อมมากไหมคะ พร้อมค่ะ อ้าว ถ้าพร้อม เชิญค่ะ
เอาเลยค่ะลูกสาว
อุ้ย <laughs> ลงมาลงมาลงมา
ว้าว ว้าว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะคะนักเรียนคะคุณครูชอบมาก ถูกใจมากชอบใจที่หนูมั่นใจไม่ปกปิดใดๆหนูเปิดเผยเต็มที่เลยค่ะให้คะแนนเต็มร้อยเลยนั่นก็คือความพร้อมเพรียง
พวกคุณไปชาร์จแบตกันที่ไหนเนี่ย ไอโชว์แบบนี้มันต้องแบตเต็มเท่ากันทุกก้อนเนาะ นี่มันเต็มเท่ากันหมดเลยมันสนุกด้วยอะนะโอเคขอเชิญคนอื่นก่อน
ฉันพูดสั้นๆเลยนะ แรดมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่พวกคุณก็พร้อมเพรียงกันมากเหลือเกินดิฉันรู้เลยว่าพวกคุณผ่านการฝึกซ้อมฝึกฝนรวมใจเป็นหนึ่งสามัคคีกลมเกลียวกันขนาดไหนดิฉันให้คะแนนคุณเต็มเลยอย่างแน่นอนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เบนค่ะ
พี่เบนดูทีมนี้โชว์แล้วพี่เบนเจ็บคอแทน ถ้าเรามีความมั่นใจก็ไม่มีอะไรต้องปิด ตัดสินเถอะ
ตัดสินนะคะขออนุญาตตัดสินนะคะ
ฉันอยากดูอีกผ่าน
พี่เบนค่ะ
ขอดูหน้าจือปากประกอบการตัดสินใจทีได้ไหมอะ ผ่านครับ
ผ่าน
ขอให้โชคดีนะคะ4ผ่านค่ะ โย